พิ้งฟอง หอยผอย หอยผอย กดไลค์
หวัดดีครับ ที่นี่คือสวนไดโนเสาร์น่าตื่นเต้น ที่ไดโนเสาร์อยู่ครับ ผมมาดูไดโนเสาร์กับเบบี้ชาร์กตัวน้อย เราจะได้เจอกับไดโนเสาร์ตัวไหนบ้างนะ หา อ้าเกิดอะไรขึ้น อ้าไทแรนโนซอรัสน่ากลัวหนีกันเถอะ เฮ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้อะไรเนี่ย ว้าวไข่ใส่ลุงสีสวย น่ารักจัง <laughs> สงสัยจังว่าไดโนเสาร์อะไรอยู่ในนี้ตัวกินพืชสีสวยน่ารักเหมือนไข่ใบนี้หรือจะเป็นยูนิคอร์นในตำนานไม่ใช่ไดโนเสาร์กันนะ อืมแต่ไข่สายลุงอยู่โดดเดียว ฉันว่ามันหลงกับแม่แล้ว เด็กน้อย เราไปช่วยไข่สายลุงตามหาแม่กันดีไหม หาไข่สายลุงไปไหนแล้ว โอ้ หาไข่อยู่ไหนล่ะ ไข่สายลุงนี่ขี้แกล้งนะ <laughs> ตอนนี้ไปหาคุณแม่ของไข่สายลุงกัน
โอ้ใครเหยียบหางของฉัน
ว้าวลูกบราคิโอซอรัสที่น่ารัก รอรอ หวัดดีทุกคนบราคิโอซอรัสเป็นไดโนเสาร์ที่สูงที่สุดในโลกตอนนี้มันตัวเล็กแต่มันจะตัวสูงมากตอนที่มันโตแล้ว
หวัดดีเด็กๆ เด็กเด็กๆน้อยอย่าร้องนะความสูงของฉันคงทำให้เธอกลัวทำยังไงดีล่ะ
แม่บราคิโอซอรัสช่วยร้องเพลงจ๊ะเอ๋กล่อมเด็กหน่อยได้ไหมครับ
โอเค บราคิโอซอรัสอยู่ที่ใด จ๊ะเอ๋ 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 อยู่นี่เอง รู้จ๊ะเอ๋ <laughs> ฉันดีใจที่เด็กน้อยอารมณ์ดีแล้ว
ว้าว โอ้แม่บราคิโอซอรัสคุณทำไข่สายรุ้งนี่หายหรือเปล่าครับ
หืม ไม่เคยเห็นไข่นี้มาก่อนเลยเธอกำลังตามหาครอบครัวให้มันหรอ
ครับผมว่าไดโนเสาร์ที่ทำไข่หายคงจะเศร้า
ใจดีจังเลยนะ ฉันจะให้เธอลื่นไถลไปบนคอยาวๆของฉัน เธอจะได้ไปที่ที่ไดโนเสาร์ตัวอื่นอยู่ทันที วูช
ว้าวขอบคุณมากครับ <laughs> ว้าวนี่คือไมอาโซราเป็นสายพันธุ์ที่ดูแลลูกเป็นอย่างดี
หวัดดีจ้าพวกเธอ
สวัสดีทำอะไรอยู่เหรอครับ
ฉันกำลังรอให้เจ้าตัวน้อยฟักไข่ออกมาน่ะ โอ้ตายแล้ว มีเจ้าตัวเล็กน่ารักมาด้วย หิวหรือเปล่าจ๊ะ กินขนมอร่อยๆสิ
โอ้ เด็กคงตกใจนะครับ
โอ้ไม่ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ขอโทษนะเด็กน้อย ฉันจะร้องเพลงจ๊ะเอ๋ให้ฟัง มายาสราอยู่ที่ใด จ๊ะเอ๋ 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 อยู่นี่เองรู้จ๊ะเอ๋ ดีใจจังที่เด็กน้อยยิ้มได้อีก
คุณแม่ไมอาโซราคุณทำไข่ใบนี้หายหรือเปล่า
โอ้ ไข่สวยจังเลย แต่ไม่ใช่ของฉันหรอก
ว้าวหวัดดีเด็กน้อย <laughs> งั้นเราไปหาคุณแม่เจ้าของไข่ต่อนะครับ ดูสิมีรังว่างอยู่ตรงนั้น มันอาจเป็นรังของไข่สายรุ้งก็ได้ อ้าไดโนเสาร์น่ากลัวแน่เลย หลบกันเถอะ
เออไข่สีแดงฉันหาย เออใครเอาไข่ฉันไป เดี๋ยวก่อน มีกลิ่นคุ้นๆอยู่ ถ้าแกเอาไข่มาคืนให้ฉัน ฉันจะไม่กินพวกแก ยังไม่ออกมาอีกใช่ไหม งั้นก็ได้ ไทแรนโนไข่สีแดงอยู่ที่ใด จ๊ะเอ๋ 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 อยู่นี่เอง เอาไข่ฉันคืนมา
โอ้ มีไข่สีแดงอยู่ตรงนั้น
โอ้ลูกรักเจ้ากล้าหาญมากเหมือนฉันเลย เออเออขอโทษที่เข้าใจผิดว่าเธอขโมยไข่แล้วทำให้ตกใจยกโทษให้ฉันได้ไหม
เรากลัวมากเลยแต่ไม่เป็นไรแล้วขอบคุณที่ขอโทษจากใจจริง
ขอบคุณมากนะ
ฮึมแล้วไข่นี่ของใครล่ะ ฮะไข่สายรุ้งเธอจะไปไหน ว้าวไข่กำลังฟักตัว ว้าวเป็นลูกไดโนเสาร์หน้าตาแปลกๆ อ้า
รีบหนีกันเถอะ
สวัสดีเพื่อนๆ ลองเล่นเกมที่สนุกสนานของพวกเราบน Pinkfong Plus กันเลยครับ ลองเล่นเกมฟรีกันได้เลยเดี๋ยวนี้ครับ